เอาดีครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะครับอยู่เกมอะไรไม่รู้ที่เป็นเกมปิดไฟนะครับ หลายๆคนคิดว่าแบบเวลาเราลงขึ้นลงบ้านอะไรเงี้ยเออเราอยู่ข้างล่างบ้านแล้วปิดไฟขึ้นมาบันไดแล้วรู้สึกรู้สึกเหมือนมีอะไรเดินตามหลังมาเรามาใช่ไหมล่ะนี่ก็จะเป็นเกมปิดไฟเลยครับเออนะ แล้วมันเงาอะไรวะเนี่ยมันด็อกแดกด็อกแดกเลยน่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันเงาอะไรไหมนะก็จอขยะเออไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับเราก็มาดูกันดีกว่านะครับดู เราคือเราทำ quest ปิดไฟนะครับโอเคมาดูกัน แต่ต้องกดอะไรอ๋อเตเบาร์นะอุ้ย คืนที่หนึ่ง ว้ายน่ากลัวจังเลย สวัสดีครับ ว้ายมีปิดไฟแล้วหนึ่งปิดดีกว่าเปิดได้ไหมว้าย เสียเวลาไม่กล้าปิด โอเคปิดไฟแล้วกัน อืม นี่ได้สองแล้ว อืมมีอะไรน่ากลัวไหมไม่มีเนาะ อืมไอ้จุ๊บเว็บนี่ เฮ้ยชิวหลังจังเลย ตรงห้องใต้ดินนี่หน่อยไหมน่ากลัวที่สุดแล้วเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับ ว้าย ไม่มีเสียงข้างหลังเนาะไม่มี ว้าวสวัสดีครับก็ไม่มีอะไรคืนแรกคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค อ่า ปิดไปแป๊บอุ้ยมืดว้ายตกใจ โอเคปิดไฟนะ อู้ มืดมากเลย วิ่งได้ไหมวะ อยากวิ่งมากเลยมันเสียว ตรงนี้มืด แล้วให้ไปไหนอะ นอนเหรอ นอน อ๋อให้กดนอนนะครับผู้ชมโอ้ อย่างนี้นี่เองนะครับแล้วปิดไฟไปแล้วนะครับห้าดวงนะครับ คืนแรก เออ คืนที่สอง คืนที่สองเหรอมันจะมีอะไรบ้าวะ เฮ้ย <laughs> คืนแรกไม่มีอะไรแต่คืนที่สองจะมีอะไรไม่น่าจะมีอะไรมั้ง อีกเหมือนเดิมเนาะ เออ ว่าแต่ก็อยากจะ ไปเร็วๆอยู่นะแต่มันวิ่งไม่ได้สิ นี่คือแปลก นะครับเอ้า อ๋อเราลืมเราลืมไปลืมปิดไฟตรงนี้นะครับลืมไปว่ามีไฟไฟตรงนี้ตรงหนึ่งนะครับผม นะครับ นะ คงไม่มีอะไรหรอกเนาะ อืม ขึ้นดีกว่าเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยตามปกติว้าย อะไร เราปิดแล้วนี่ อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นนี่อยากเล่นไหมเปิดให้ก็ได้นี่จัดไปปิ๊บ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 เออกูเล่นบ้างกูเล่นบ้างอย่ากูเล่นบ้างนะ กูมองหลังเลย อย่าให้กูรู้นะว่ามึงเปิดไฟเล่นนะอย่านะ เดินชนบ้านอีก เฮ้ย นี่ รีบเข้าห้องดีกว่ากู วับ เออเอาไฟหายไฟอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไง วับรีบนอนดีกว่า โอ้ย ก็คืนที่สองก็ไม่มีอะไรมากๆทุกคนเออไม่มีอะไรเนาะคืนที่สองเนี่ย นอนแควกเรียบร้อย คืนที่สาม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิบ้า คืนที่สามแล้วทุกคน <laughs> คืนนี้มีเสียงไม่มีเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมา เฮ้ยเสียงมาแล้วเว้ยรอบนี้ โอ้ยโอ้ยไม่ได้เนาะ ว้าย อะไร อะไรเสียงอะไรข้างหลังกูไม่มี ฮะ อะไร อะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างบน อะไรอยู่ข้างบนอย่าเข้ามา รู้สึกเสียวหลัง รู้สึกเสียวหลัง นอนนอนวับ โอ้ย โอเคทุกคนมันรู้สึกเสียวหลังอ่ะทุกคนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะดูดิในในเกมยังเสียวหลังเลย เงี้ย เฮ้ยอะไร อะไรอยู่บนที่นอน คืนที่สี่ นี่ครับ มันจะเป็นมันจะไปถึงไหนกันเชียววะเกมนี้ นี่มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะมีคืนถึงเท่าไหร่วะ โอเคนี่ครับเราปิดไฟไกลๆก่อนดีกว่าเนี่ย โอ้ยไปดีกว่าทุกคนรู้เสียวมากเลยไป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  อะไร อย่านะเว้ย ว้าย มือตื้อๆเนี่ย โอเค วัดจะเอ๋สวัสดีครับผมแบบน้องชากุชากุราบะคายแล้วไอ เจอเฮ้ย อะไร อะไรใครมาอ้วนอะไรแถวนี้ นอนดินอนโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่เอานะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไร เมื่อกี้เสียงอะไร ใครมาทำอะไรกูนอน อ๋อกูนอนอยู่คงไม่รู้เรื่องหรอกมั้ง เอ้า วันนี้กูไปไหนอะ อะไร มันเป็นอะไรอะ เอ้า นี่แน่ อะไรอะ อะไรอะผมไม่รู้เลย คืออะไรอะ ให้ถ่ายรูปเหรอ โอเค เราจะถ่ายรอบๆบ้านเลยนะครับ คืออะไรอะ ปลดล็อก อยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่ได้ฮะทุกคน อ๋อ วิทยุ ว่าแต่ให้ผมทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันฮะ วิทยุเนี่ย แสบตามากเลย ไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือว่าให้เรานั่งแบบถ่ายรูปตรงนี้เหรอ โอเคนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ แล้วก็เปิดไฟดีกว่า เปิดไฟไม่ได้ฮะ ถ้าเปิดไฟไม่ได้จริงด้วยทุกคน เป็นอะไรวะ ห้องใต้ดินเหรอ ห้องใต้ดินก็เปิดไม่ได้ด้วยด้วยนะอุ้ยเหี้ยว้าย ให้เราหาเงาผีเหรอ ตามประตูใช่ไหม เหี้ยขนลุกเลย ตกใจเหี้ยขนลุกเลยแสบ ตรงนี้ไหมที่นั่งตรงเนี้ยมีไหม ไม่มีเนาะ ปล่อยอีกรอบแล้วกัน นี่ไม่มีเนาะ นี่ไม่มีเนาะโอเคเอาขึ้นบนดีกว่า ว้ายขนลุกหนาวไม่ใช่หรอก อะไรล่ะอะไรล่ะมาดิ ไม่มีอะไรเนาะ แค่นี้เหรอ ไอ้ตู้นี้น่ากลัวไอ้ตู้เนี้ยตัวนี้ตาจะบอดแล้วเนี่ย โอเคนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่เราเล่นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะอืม เฮ้ย นี่ไงเป็นไงล่ะ เจอไปทีนึง เอ้ย เอ้าอ๋อคืนที่หกแล้วทุกคนมันจะมีกี่คืนกันแน่ปะเนี่ย ชิบหาย สิบคืนแน่ๆเลยหกโมงเช้าโอ้ห้องแดงแป๊ดเลย มาที่ห้องแดงแป๊ดเลย โห ปิดไฟแล้วกัน ห้องแดงรอบนี้ ไปทำร้ายมันอะไรเปล่าวะ มึงนอนดึกหรือยังไง อะไรเกิดอะไรขึ้นไม่น่าจะมีอะไรเนาะโอเค มันเหมือนมีอะไรเดินตามหลังมา ไปดีกว่า รีบนอนดีกว่าทุกคนไป อะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย คน ตัวอะไร เฮ้ยมันเลยเข้ามาไงเรื่อย เอ้ย เฮ้ย โอ้ย มันอยู่ใกล้ๆกูเฮ้ยจอแดง มันอยู่ไหนมันจะทำอะไรกู มันจะทำอะไรกู มันจะทำอะไรกูสมปองอย่าทำกู ใช่ไหม ว่าแต่มันจะตึงนานไปเนี่ยกูล้อเล่นอยู่ เออ เออ อย่าทำเกย คืนปิดไฟ เอาแล้วการปิดไฟของเราก็จบไปแล้วนะครับผมเนี่ย ก็การปิดไฟของเราก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองใช่ไหมทุกคนคืนแรกไม่เป็นไรคืนต่อไปเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเยอะทุกคนโลกคิดเป็นกันหรือเปล่าเนี่ยครับ <laughs> เอาละครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ แบบ